ตำแตงครับพี่น้อง นี่ แซ่บๆครับผม เผ็ดสะใจ เทลงไปเลย นี่ครับ ยอด ลูกชิ้นครับพี่น้อง ลูกชิ้นปลานะครับ ใส่ไปเลย นี่ สุดยอดครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อๆกับผมคือเก่านะครับบ่าวเอ็มครับผม อัครวินทร์พากินพาทำนะครับมื้อนี้นะครับผม ผมสิพาพี่น้องมากินตำแตงนะครับตำแตงนะก็จะมี ลูกชิ้นปลาลวกนะครับผม แล้วก็ ไข่ต้มนะครับ กับผักต่างๆครับผม มาพี่น้องมา กินกันเลย อ้าวถาดเอียง ขาไปนะครับ นี่ ทิปเขาชาแนลผมนะครับผมนี่ มืออยากกินตำแตงนะครับ เพราะว่า นี่กิน จุน่องลาย น่องลายลวกจิ้มนะครับผม มันก็จะเป็นวิงวีจังน้อยนะครับโอ้แมงวันนี่ก็ได้ มาบ่ต้องว่ายังไรครับผมกินเลย นี่ นัว เผ็ด สิ้นน้องดูสิ้น อากาศร้อนพี่น้องโอ้โหร้อนแห้ง หน้าห้อง ฝากกินพอแล้ว มาครับ เอาไข่บ้างถาดเดียวเลย มา ครับ อยากสัมผัสเอาทั้งวันเลยนะ เห็นปะ มาสดกันครับผมมา นี่ ไปแมงวันไป ผักขาพี่น้องปลูกเอง ไม่ต้องซื้อ ลูกชิ้นลวก30 บาท เครื่องลวกพี่น้อง คูบินตำกันนะ เปลี่ยนบรรยากาศ หน้าบ้าน ไป จำนำ โอ้ ลมมาเย็นดีพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวเอ็มนะครับผม มาพี่น้อง แซ่บๆเลย พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ จบแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าฝูงบินต่ำมากนะครับแบบหลาย จังเจอมาคลิปหน้าครับผม ขออภัยในความบ่สะดวกนะครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมติดตามกันนะครับเด้อ